สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Wan_Arthit Channel นะครับ พาทุกคนมาดูต้นไม้ที่ระเบียงนะครับที่ที่ Wan_Arthit Channel ที่ช่องของเรานะครับ ได้ปลูกไว้แล้วก็ได้ขยายพันธุ์ไว้บางส่วนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ จะเป็นการอัปเดตประจำเดือนหรือประจำสัปดาห์ที่เราได้ขยายพันธุ์ไว้นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับว่าในสวนของเราเอ้ยไม่ใช่ ในมุมระเบียงหลังห้องของเรามีอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ว่าผมปลูกแบบไหนทำไมถึงยังปลูกได้ในพื้นที่ระเบียงเล็กๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ เริ่มต้นจากมุมนี้ครับทุกคน อันนี้คือเบอร์รี่มาร์กนะครับ เบอร์รี่มาร์กที่ผมได้ทำการตัดไล่ตาด่างไปยอดเขียวที่ตัดออกมานะครับ ผมก็เอามาชำปลูกทิ้งไว้นะครับ เพื่อดูว่าน้องจะมีความสามารถในการกลับมาด่างได้หรือเปล่านะครับ ก็ดูเท่าที่ดูก็เอ่อเหมือนจะเขียวต่อเนื่องเลยครับทุกคน แต่ต่อให้เขียวผมก็ก็ยังชอบอยู่นะครับ เพราะว่ายังสวยดี นี่ครับ อันนี้ครับคือต้นที่หนึ่งครับเบอร์รี่มาร์คครับ เป็นใบเขียวนะครับ ส่วนนี้ครับ ต้นนี้เป็นต้นที่อยู่กับเรามานานครับ อันนี้คือ ยางอินเดียดำนะครับ อยู่กับผมมา โอ้โห น่าจะเกือบปีแล้วนะ เป็นต้นแรกๆที่ผมเริ่มหัดปลูกต้นไม้นะครับ ก็ได้ยางอินเดียมาต้นเล็กๆ ตอนนี้ก็ต้นใหญ่แล้ว ก็สูงประมาณเกือบสองเมตร เมตรครึ่งละ น่าจะสูงประมาณเมตรครึ่งนะครับ อืม อันนี้คือต้นที่สองนะครับ ยางอินเดีย ยางอินเดียดำครับ ส่วนต้นถัดมาครับ นี่ครับ พี่โรเลนดอน Pink Princess นะครับ เดี๋ยวผมยกออกมาให้ดูครับทุกคน น้อง อืม ใหญ่ครับ <laughs> ใหญ่อลังการครับ พี่โรเลนดอน Pink Princess ครับ เป็น pink ที่ไม่ค่อยจะ pink เท่าไหร่นะครับทุกคน เอ่อ เขียว <laughs> เขียวแทบจะทุกใบเลยครับ ยอดใหม่มาก็เหมือนจะเขียวอีกครับ แต่จะสังเกตให้ให้เห็นใกล้ๆนะครับ พาทุกคนมาดูใกล้ๆ ก็จะมีความด่างอยู่นะครับ ก็เป็นด่างกระจายกระจายครับ แต่ด่างน้อยมาก น้อยมาก เท่ากับหัวแมงวันมั้ง <laughs> ด่างน้อยมากครับทุกคน อันนี้พิงค์ อันนี้ผมตัดยกยอดมาน่าจะประมาณ สองสาม เดือนเลยนะครับ ก็ยังเขียวต่อเนื่องครับ ไม่มีวี่แววว่าจะชมพูมา แต่ผมก็ยังรอน้องอยู่นะครับ อันนี้คือต้นถัดมาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ก็เลี้ยงมานานแล้วแหละ และนี่ครับทุกคน ผมพาทุกคนมาดูนี่ครับ อันนี้คือกวักมรกตด่างนะครับ ก็ เอฟ มา เอฟ ใบมานะครับ แล้วก็ชำทิ้งไว้ อันนี้ก็ผ่านมาก็น่าจะประมาณประมาณสองเดือนแล้วครับทุกคน สองเดือนแล้ว อืม น้องก็ยัง ยังไม่โผล่นะครับ ไม่โผล่แต่ก็ยังเขียวดีอยู่ รากน่าจะเดินแล้วนะครับ แต่คงจะกำลังสร้างหัวครับ คงไม่ โผล่ยอดมาเร็วเท่าไหร่ อันนี้เป็นไม้ที่สวยนะครับ แต่ก็ใช้ระยะเวลาในการ แตกหน่อแตกหัวนานนะครับ น่าจะประมาณสามเดือนนะครับ ถึงจะโผล่ยอดขึ้นมานะครับ อันนี้คือต้นถัดมานะครับ นี่ครับทุกคน อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมนัดนัดส่งให้กับลูกค้าที่ซื้อไว้นะครับ ตัวนี้เป็นเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ใบที่วางข้อไว้เนี่ยเป็นใบมิ้นท์นะครับ แต่ยอดที่ออกมาครับทุกคน เห็นด่างชัดเจนนะครับ เป็นด่างวากิวครับ ก็เป็นไม้ที่ผมชอบตัวหนึ่งนะครับ ก็สวยไม่ราคาไม่แพงแล้วก็เลี้ยงง่ายครับ นี่ครับทุกคนต้นต่อมา อันนี้คือ ไม้ที่ทุกคนรู้จักกันครับ คือมอนสเตอร่าครับ นี่เป็นมอนสเตอร่าที่ผมเลี้ยงไว้มาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ มอนสเตอร่า อันนี้ผมมีการตัดยกยอดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ อันนี้คืออ่ายอดใหม่ที่โผล่ขึ้นมาครับ เห็นไหมครับทุกคน อันนี้ผมตัดยกยอดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็แตกตาใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งยอดสองยอดนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตอีกแล้ว อีกสักพักหนึ่งผมก็คงจะตัดอีกแล้ว เพราะว่ามัน ใบใหญ่นะครับ แล้วก็ฟอร์มใหญ่ ผมมีพื้นที่จำกัดนะครับ อ่า อันนี้ต่อมาครับทุกคน อันนี้สนหอม อ่า ก่อนหน้านี้เหมือนน้องจะจะตายนะ ผมก็เลย เอากรรไกรมาหั่นซะเลย ตัดใบทิ้งนะครับ แล้วก็แตกยอดใหม่ขึ้นมา น่าจะรอดแล้วแหละ นี่ครับทุกคน อ่า ต่อไปเลย นี่คือภูฉลุครับ ภูฉลุ ผมว่าเป็นไม้ที่สวยนะ สวย รูสวยมาก ใบก็สวยนะครับ เป็นภูฉลุเขียวครับ อันนี้ซื้อมาไม่กี่บาทครับ สามสิบกว่าบาทมั้ง ตอนซื้อมา สามสิบห้าสิบบาทประมาณนี้แหละ นะครับ ตอนนี้ก็ฟอร์มก็ใหญ่แล้ว อันนี้ผมมีการตัดยกยอดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็แบ่งให้น้องไปคนหนึ่ง น้องที่ทำงานนะครับ ก็แบ่งให้น้องไปเลี้ยงยกยอดไปนะครับ นี่ก็เลี้ยงง่ายครับทุกคน อ่า ราคาไม่แพงแล้วก็สวยนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งทุกคนเห็นไหม นี่คือ อ่า เงินไหลมา ด่างขาวครับ ที่เมื่อกี้มีหนึ่งใบ อันนี้คือต้นแม่นะครับ ที่ตัดไปแล้วก็แตกตาขึ้นมาใหม่ แต่เหมือนจะขาวเยอะครับทุกคน เห็นไหมครับ อ่า มีสองยอดครับ ยอดหนึ่งมีเขียว ลายลายแดงด่างวากิว อีกยอดหนึ่งเนี่ยโอ้โห ออกจะออกเผือกเลย อืม โอเคครับ อันนี้คือต้นแม่ที่ผมซื้อมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ โอเค เดี๋ยววางไว้ก่อน อ่า ทุกคน นี่ครับ เห็นเด่นสะดุดตา ผมก็ต้องแนะนำครับ เพราะว่านาทีนี้ อ่า เข้ามาแรงมากๆครับ อันนี้เป็นบอนสีนะครับ บอนสีชายชล ดูครับทุกคน ป้ายแดงโหดมาก บอนสีชายชล ตัวนี้ผมมีอยู่หนึ่งต้นนะครับ แล้วดูนี่ ดูนี่ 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 ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับทุกคน ดูนี่ โอ้โห อันนี้คือหลอดใหม่นะครับ แดงปัดมาเลย บอกเลยว่าสีดีมากนะครับ บอนสีชายชลกำลังเป็นที่นิยมแบบอย่างมากๆนะครับ ช่วงนี้ แล้วทุกคนก็ตามหากันนะครับ อื้อหือ สวยๆ อันนี้บอนสีชายชล ผมมีหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ถัดมา นี่ครับ บอนกระดาษด่าง ที่ผมได้กลับมากับเพื่อนนะครับ เพื่อนให้มา ก็ด่างน้อยครับ เพื่อนบอกว่าเอามาลุ้นครับ ลุ้นไปลุ้นมาก็เคี้ยวเอาเคี้ยวเอาทุกคน บอนกระดาษด่างแต่โตไวมากครับ โตไวมาก ต้นต่อไปเลยครับ เป็นนี่ครับ นี่คือ เอ่อ อะไรอะ ซิงโกเนียม Pink Splash นะครับ ตอนที่ซื้อมานะเป็นต้นข้อเก่าๆแห้งๆนะครับ ผมก็มาตัดวางข้อก็ได้ต้นใหม่เล็กๆขึ้นมาแล้ว มีอยู่ประมาณ สองสาม ต้นครับทุกคน นี่ อันนี้ข้อใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็น้องจะเป็นตระกูลซิงโคเนียมครับ Pink Splash ลายด่างชมพูครับ โอเคครับ อันนี้ด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายมือ ชิดกับระเบียง มานี่ครับทุกคน มาดูด้านขวา เต็มพาม เริ่มต้นที่ต้นนี้เลยครับ ต้นนี้คือ Philodendron Pink Princess นะครับ Pink Princess ที่ปลูกมา เป็นต้นไม้ต้นแรกๆที่ผมซื้อมาด้วยราคาหลักพันนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมค่อนข้างกังวลนะครับ เพราะไม่เคยซื้อต้นไม้หลักพัน แต่พอซื้อ Pink Princess มาหลังจากนั้นก็ลื่นครับ ซื้อสบาย <laughs> โอเคครับ นี่น้องพิงค์ครับ สวยๆเลย สวยๆเลย ด่างสวยมาก อันนี้ใบใหม่มาก็ติดด่างเหมือนกันนะครับ อืม แต่ก็ดูโคนแล้วครับ ทุกคน เดี๋ยวสักพักก็คงจะได้ยกยอดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าล่าอากาศออกมาแล้ว น้องพร้อมแล้วนะครับ อ่า ต้นต่อมาครับทุกคน นี่ครับ มอนสเตอร่า อัลโบฮอลแลนด์ครับ อันนี้ผม เอฟ มาในราคา เท่าไหร่อ่ะ หลักพันครับ ประมาณสี่ห้าพันครับ อันนี้ก็เลี้ยงไว้ประมาณเดือนกว่าๆครับ ดูครับนี่ยอดใหม่ แตกต่างมาแล้วครับ อืม ผมกำลังจะได้มี มอนสเตอร่าอัลโบเป็นของตัวเองแล้ว นี่ครับ มอนสเตอร่าอัลโบ ต้นถัดมาครับ ต้นนี้เป็นหนึ่งความโชคดีของผมนะครับ อันนี้ภูระเบิด ภูระเบิดผม เอฟ มา แล้วก็ได้มาในราคาที่ไม่แพงมากครับ สองพัน บาท แต่ดูนี่ครับทุกคน คือโชคดีมากครับ หลังจากที่เลี้ยงน้องมาหนึ่งเดือนนะครับ น้องก็ แตก ยอดใหม่ออกมาสองยอดครับ เอ่อ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นเก่านะครับ แล้วก็มีการตัดยอดไป แล้วก็เลยมีสองตานะครับ ก็เลยโผล่มาสองยอด อืม อันนี้โชคดีมากครับทุกคน แต่ก็ยังต้องมาลุ้นอีกนะครับ ว่าออกมาแล้วจะด่างไหมนะครับ อ่า ถัดมาเลยครับทุกคน นี่ครับ ต้นนี้ผมชอบมากครับทุกคน ดูครับ คือความด่างของเขานี่แบบสวยมากครับ อันนี้ ต้น เบอร์รี่มาร์คครับ ที่ผมตัดยกยอดไป แล้วพอได้ใบใหม่ชุดใหม่ออกมาก็โอ้โหด่างทุกใบเลยครับทุกคน ดูสิครับ แล้วก็ใบใหญ่ขึ้นเยอะด้วยครับ อันนี้ยอดใหม่กำลังแทงขึ้นมา ใบเล็กๆ อืม ส่วนนี้ยอดหลักครับ ใบเบิ่มเลยครับ สวยมากครับ ฟิโลเดนดอน เบอร์รี่มาร์คครับ โอเคครับ ถัดมา นี่ต้นนี้เป็นต้นหนึ่งที่ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ แต่ดูเหมือนน้องจะด่างน้อยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวออกจะเขียวเยอะ อันนี้คือกวักมรกต ด่าง ได้มาในราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน ก็ เลี้ยงไว้ด้วยความชอบนะครับ เขียวเยอะ แต่ก็ด่าง กระจายทุกใบเลยนะครับ แต่ด่างไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้คือกวักมรกตด่างนะครับ ถัดมาลองลงมาด้านล่าง อันนี้ก็เป็นเงินไหลมาด่างขาวครับ ซิงโกเนียมอัลโบ อันนี้ยกยอดมานะครับ จากต้นแม่เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดู ถัดมาอีกต้นคือ อีพีครับ อีพีด่างขาว อันนี้เพิ่งจะตัดยกยอดไป ตัดข้อไปนะครับ อันนี้คือยอดที่ขึ้นมาใหม่ อีพีนี่เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายมากเลยนะครับทุกคน แป๊บเดียวครับ งอก แป๊บเดียวงอก นี่ครับ ตัวอย่างที่ผมตัดวางข้อไปนะครับ อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งครับ คือจะอาจจะไม่ถึงนะ อืม เห็นไหม นี่ยอดขึ้นมาใหม่แล้ว นี่ครับ แทงยอดขึ้นมาแล้ว อืม อีพีด่างขาวครับ ก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่สีก็สวยน่ารักนะครับ ส่วนนี้ครับก็เป็น ซิงโกเนียมเงินไหลมาด่างขาวครับ เงินไหลมาด่างขาวที่ตัดวางข้อไว้นะครับ ก็มีหลายต้นครับ อ่ะ ลงมาชั้นล่างบ้างนะครับทุกคน นี่ครับ อีกตรงหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์ครับ นี่คือ ชายชล ชายชลผ่าหัวนะครับ ประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับ อ่า นี่ครับ มีต้นที่ป้ายแดง แล้วก็ที่ต้นที่ยังไม่ป้ายนะครับ นี่ป้ายแดงละ ผมก็มีอยู่ไม่เยอะครับ มีอยู่ประมาณห้าหกเจ็ดต้น นี่ครับ อันนี้เพิ่งจะแยกออกมาจาก กระป๋อง นะครับ นี่ อันนี้ยังเล็กอยู่เลยครับทุกคน ดูครับ อัตราการเติบโตก็ไม่เท่ากันนะครับ แต่ละต้น อันนี้ก็คือชายชลเหมือนกันนะครับ ผมผ่าหัวไป ครับ ลงมาด้านล่างมีอีกครับ นี่น้องชายชล ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ทุกคนก็ตามหากัน อ่า ตอนนี้ใบแดงเยอะ นี่แหละครับทุกคน อ่า มีด้านในอีกหนึ่งดอก หนึ่งต้น โอเค นี่นะครับทุกคนคือ ต้นไม้ที่อยู่บนระเบียงหลังห้องของผมนะครับ เป็นพื้นที่เล็กๆประมาณ อ่า หนึ่งคูณสองเมตรนะครับ สามารถปลูกต้นไม้ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน อ้าว เกือบลืมครับทุกคน นี่ครับ เป็นตัวที่ผม เลี้ยงมานานอีกตัวหนึ่งครับ แต่ก็เลี้ยงยากอยู่เหมือนกันครับ อันนี้คือเงินไหลมา ด่างเหลืองครับทุกคน เงินไหลมาด่างเหลือง เลี้ยงมาน่าจะประมาณสองสามเดือนแล้วนะ แต่ก็โตช้ามากเลยครับ อืม ผมเลี้ยงไม่เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็นี่ครับเพิ่งจะออกยอดใหม่มา ก็ด่างเหมือนกันครับ ด้านนี้จะเป็นด่าง อ่า ฮาฟบากิวนะครับ มีฮาฟฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นบากิว อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นด่างธรรมดาธรรมดา สังเกตว่าการออกใบด่างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า ซ้ายกับขวาลักษณะการออกใบด่างจะคล้ายๆกันครับ อันนี้เงินไหลมาด่างเหลือง ซึ่งตอนนี้ผมกำลัง ฟื้นคืนชีพน้องให้ กลับมา เป็นต้นฟอร์มที่สวยๆอยู่นะครับ อืมกำลังพยายามอยู่ โอเคครับทุกคน อ่า วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ มาอัปเดตให้ทุกคนดูว่า ต้นไม้ที่ระเบียงหลังห้องของผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ช่อง Wan_Arthit Channel ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนมาดู อ่า ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ ขอสวัสดีครับ